ครับวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ เจอผมวันนี้ Mike Sakonnakhon นะครับ ก็ตามที่ขอกันมานะครับว่าให้จัดกิจกรรมเนาะ แจกปั๊มเบรก Brembo นะครับ ของก๊อก ตัวนี้ผมเก็บไว้นานแล้วไม่ได้ใช้ ก็เลย ตอนแรกคิดว่าจะขายแต่ว่าขายมันไม่มีคนซื้อครับ ก็เลยว่าจะเอามาทำกิจกรรมดีกว่า เพราะว่าเห็นว่ายอดซับใกล้จะแสนแล้วเนาะ คือแบบมาถึงจุดนี้ได้สุดยอดมากเลยผม รู้สึกว่าภูมิใจมาก เอาเป็นว่า ให้เล่นเกมตามนี้นะครับ ก็ ให้ทายว่ารถคันใหม่ที่ผมจะซื้อเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร ผมใบ้ให้ว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ อ่า เอาแค่นี้แล้วกัน ใบ้ให้แค่นี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ให้บอกชื่อรุ่น แล้วก็ชื่อค่าย แล้วก็ ถ้าใครตอบถูกประมาณ หนึ่งถึงห้า คอมเมนต์แรกนะครับ แม่นก็เอาสักสี่คนแล้วกัน ไม่ค่อยสนุกกว่าเดิม เอาสักสี่คนแล้วกันเนาะ ใครตอบถูก หนึ่งถึงสี่ คอมเมนต์แรกนะครับ เดี๋ยวจะเอาชื่อสี่คนนี้มาสุ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าตอบถูกหรือว่าได้เลยนะ เอาเป็นว่า เอาชื่อสี่คนมาสุ่มอีกนะครับ แล้วก็ ถ้าใครตอบถูก ผมก็จะ จดชื่อไว้ แล้วพอวันไปรับรถ ผมจะทักไปหาแล้วก็ส่งของไปให้นะครับ วันที่รับรถเป็น ต้นเดือนหน้าครับ แต่ยังไม่บอกว่าเดือนไหน ใบ้ให้สอง สองอย่างนี่แหละ ไปรับรถต้นเดือนหน้า แล้วก็ รถที่จะซื้อเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมกันนะครับ ตลอดมาเลย แบบรู้สึกดีใจมาก คือเราขี่รถเล็กแต่คนติดตามเราถือว่าเยอะมาก เพราะว่า ช่องอื่นนี่แบบเขาต้องขี่รถคันใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะ กว่าคนดูจะเยอะแบบ คือผมก็เป็นคนที่ไม่ใช่ต้นทุนเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ แบบเป็นคนหาเช้ากินค่ำธรรมดานะครับ ได้เงิน เล็กๆน้อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ไม่ใช่คนแบบได้เงินเยอะนะ จะพูดไงอ่ะ แบบของบางอย่างเก็บนานมากกว่าจะได้ แต่คนอื่นแบบ ได้มาง่ายจริงๆนะครับ ไม่เหมือนผม คือแบบต้องดิ้นรนหน่อย เอาเป็นว่า แจกนะครับสำหรับ สี่คอมเมนต์แรกที่ตอบ สี่คอมเมนต์แรก แต่ว่าหนึ่งในสี่คอมเมนต์แรกเท่านั้นนะครับ ที่ตอบว่าผมจะซื้อรถอะไรนะครับ จะมาสุ่มอีกที โอเคครับ แล้วก็สำหรับใครมีคำถาม ขอสัก สิบ สิบ ยี่สิบ คอมเมนต์แล้วกัน เดี๋ยวผมจะตอบไปให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันเรื่อยมานะครับ ขอบคุณครับ แฮ่ แจกแน่นอน ไม่ ไม่โกหกหรอก